มาฟังธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งจะแตกต่างกับ เอ็ม แอล เอ็ม จากที่อื่นมาก ซึ่งมีหลายค่าย ซึ่งว่าเป็น ธุรกิจแบบการขายฝันต้องลงทุนหลักหมื่นเท่านั้นได้เท่านี้ เป็นการขายฝันซึ่งเราเอาเงินไปลงทุนแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีช่องทางอะไรขายสินค้ากองอยู่หน้าบ้าน ที่คือไม่มีช่องทางในการกระจายสินค้า ไม่มีช่องทางในการหารายได้เพิ่มเติม เป็นการชวนคน แต่เราก็ไม่รู้วิธีการขายสินค้า ให้เพิ่ม รายได้ของเรา แต่ ไปมาหลายที่มาก ผิดหวัง จนทางที่บ้านบอกไม่ต้องทำแล้ว เลิกเถอะกับ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งเล่น Facebook อยู่วันนั้น จะเป็นคนที่เล่น Facebook ตลอด แล้วไปรู้จักกับ Facebook หนึ่ง ซึ่งเด้งเข้ามาในมือถือเรา กับชื่อว่าพี่บุญมี ก็เลย ทักพี่เขาไปแล้วก็ มาฟังธุรกิจแล้วเราเปิดใจอีกสักครั้งหนึ่งที่นี่คิดว่าจะทำให้หนูประสบความสำเร็จเกี่ยวกับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งทำได้จริงแล้วก็เป็น มันเกิดประโยชน์จริงๆ ซึ่งจะลองเปิดใจกับที่นี่ อีกสักครั้งหนึ่ง